ขอมนหลีก่อนไปครับ โอ้เพื่อนหนูนอนอยู่บนเตียงแล้ว
นอนอยู่เพื่อน
ได้เหรอ มารีลุกมาฟินฟิน
ก่อนอะไรอ่ะ
อืมอืม
อืมน่าสนมากแต่เพื่อนหน้ายังเต็ม
ทุกคนฝาก exhibition เลขาสิงห์ด้วย ของเพื่อนของเพื่อน
exhibition อะไรอ๋อ ที่ไหนอะ
จุฬา
Oh my gosh
ทำอะไรวะ มันไม่อยากออกกล้องแล้วมันดุบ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 ข้างหลัง
ข้อสอบยากไหม ยากอยู่ครับไปแล้วนะทุกคน
เต้นอะเพิ่งตื่นนะ
Goodbye goodbye มีใครอยาก goodbye ไหม
โอ๊ยหัวปีบมาก
Goodbye goodbye เจอกันนะคะ bye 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 อุ้ยนี่เด็กเน่
น้องเบียร์
เออเกณฑ์ไม่เคยมา
เกมไม่คือเมา
จบที่
แค่นี้เราถึงแย่แล้วเหรอ bye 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 bye
ไหนมองไม่เห็น แค ปแคปรูปนะแคปรูป
bye bye
สมน้ำหน้าสดท
เจอกันนะคะ
ไม่โดน
bye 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 คอนเทนต์มีทุกวันไหมจะพยายามนะคะ bye bye
เราสร้างคอนเทนต์ทุกวันอยู่แล้ว